สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับซิดแมนทีมเราวันนี้นะครับ ก็ วันนี้พบกันที่บึงละหานชัยภูมินะครับ กับ นายเอกเบรกหวานนะครับใส่ฤทธิ์นะครับ
เมียก็แพ้ไป
มี ตอนนี้เหลือรอดชีวิตอยู่สองคนเท่านี้นะเพราะว่าที่เหลือ ไปทำเรื่องไว้นิดนึงนะครับแอบหนีเมียเที่ยวนะครับ ตอนนี้โดนโทษแบนอยู่นะครับ ที่ ทริปถัดไปน่าจะพ้นโทษอยู่นะครับ ตอนนี้ก็พบกับเราสองคนนะครับ ที่บึงละหานนะครับ วันนี้ ก็ รอติดตาม นะครับชมผลงานกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ลองลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็มี มีลุ้นปลาคอกนะครับปลาป่าปลาจิบก็มีนะครับ แต่ ยังไม่เดือดนะครับ มาดูลาดเราให้นะนะ ที่โดนเมียเก็บไว้ก่อน นะครับ ก็เดี๋ยว รอติดตามชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับซิดแมนทีมของเรานะครับ พบกันครับผม
Right in the night, fist collide, no light, blow steel, go sick man on the show.
หมายแรก
Strikes deep, weapons unsheath, sheep, darkness, reigns, pain, simmers, war, insane, insane. On the show.
โอ้ ให้ผมตีกันซะครับ เปลี่ยนสายใหม่
ยังไงรุ่นนี้ไม่ได้ตีสะโดโดน
คือเป็นแต่คืองูเหลือมแต่วันนี้ เฮ้ยอยู่แล้วครับโอ้ย
โอ้ยวุด อุ้ย สายพันไก่ก่อนเนี่ยโว้ย
โอ้ย เห็นป่ะนี่
จะได้ซื้อคันใหม่คือเก่าเขาหน่อยฮะ
ได้ถ่ายคลิปป่ะนี่
ว้า
โอ้ยบอกว่าเปิดกดไว้เลย
โอ้ยโคตรแมงไอ้สายพันไก่ย้อนสายไปแล้วบางหันเนี่ย
เดี๋ยว เอาตัวนี้เอาตัวนี้
โคตรแมงเอ้ยเอาละ โอ้ไปเต็มขาเลยว่าแต่ว่าประเทศ
โอ้แย่แย่เลย
มันไม่เห็นไม่ติด
ไม่เห็นไม่เห็นปลาจีบบางทีนะที่มันกัดนี่ก็ไม่เห็นจีบนะ อืม
อันนี้คือไม่มีไม่ตาย
อุ้ยปลาคอปลาคอ ปลาคอ
โอ้ โอ้โห
ปลาคอครับปลาคอโอ้โห
ข้อใหญ่ครับข้อใหญ่ครับโอ้โหกัตเตอร์เลเบด
โอ้โห
โอ้โห
ว่ากันว่ามันปลาโด โอ้โห ช้อนใหญ่ครับ มาเบิ่งแน่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นเป็นปลาคอเลย
เห็นกระโดดขึ้นมาเลย
โดดปุ๊บเป็นปลาคอเลย
กิบเปอร์เดี๋ยวเดี๋ยว
บัตรที่เอาอ่ะ
มันบอกนี่วะตัวก้อนเนี่ย
โอ้แล้วกัด
โอ้
กัดมันปลาโด
ปลาค่อยใหญ่ครับว่ามันปลาโดครับโอ้โหเบิ้งหัวเป็นดอกเลย ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ได้ครับ
โอ้ย นี่แหละครับปลาละหารครับ
อันนี้น้ำอะไรบาททำมัน
ขึ้นขึ้นขึ้นเลย
เอ้า โดนเลย อุ้ย อีกแล้ว
ปลาคอมันก็อยู่ดี
โอ้ย
ใส่น้ำอยู่
แอน
ตัวลงไปกันเลยบ่ได้ตีอย่างเลยว่าฉันหมุนเลยตัวเข้าปากปั๊บเลยมัน
อุ้ยขาดไปเลย
ขาดเลย
อุ้ย สิบถึงถึงถึงเจ็ดแปด
ได้คลิปไหม
ได้ครับ
โอ้เยี่ยมได้ได้คลิปรุดอีกแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้ใหญ่ใหญ่จริง
ๆขาดเลย
ผมเบิร์ดอ่ะ
แมน
ผมตีไปแต่
โอ้
พี่ได้ตีเฮ้ยพี่ไม่ได้ตี
แต่เห็นเห็นผมถักช็อกไหมผมถักประมาณนี้
ขาดขาดไอ้นั่นขาด
โอ้โห
ใส่หนา
มึงกินช็อกไปแล้วใช่ไหม
โอ้โห โคตรใหญ่อะ
ใหญ่รู้เลยว่าปลาใหญ่
โคตรใหญ่เลยอะ
กัดถึงดิคือประกันกู
มีโอกาสได้สู่เลย
ตาย
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอไปดูในคลิปกันนะครับนะนะ บอกเลยใหญ่จัดตัวนี้
คิดว่าจะอยู่พอไปช่องเนี่ย
เออผมผมก็ตีเขาไป
ไอ้ที่ผมเมื่อกี้ที่ผมตีไปเพราะอะไรผมเห็นนกมันบินออกแล้วมัน มันขยับไงผมเลยตีเข้าไปจริงๆด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวมากัดของกูเด้
เสียดาย
มึง คอกแรกแห่งปีครับคอกแรกแห่งปี
ค่อยๆขึ้นอันนี้เลย ขึ้นเนียนเลย
ขึ้นแล้ว เดี๋ยวตามดู
ขึ้นค่อยๆเลยอ่ะแบบไม่ไม่ได้นั่นเลย
ได้ระยะก่อนตอนนี้ล้มมันผันผวนชิบหาย
นี่ยังเป็นข้อน้อยๆเลยนะ
น้อยน้อยเลย
ฝอยๆเลยอ่ะแดงๆเลยอ่ะ
คอกแรกแห่งปี
เพิ่งเห็นเมื่อวานนี้เพื่อน
เป็นวุ้นอ่ะ
มันเป็นคอกประคอย
บอกว่าท้องโต เราผมตกเมื่อวานนี้
ข้อปกครองมันไม่ได้ลงทั้งสิ้นเลยนะ โอ้โห
โอ้
อาจารย์โอ้ย
ย
จานเขียว
เอาลมมันพัดจากซ้ายไปขวา
ย่างโดนเลยนะครับรอบนี้
ฮะ
กดย่างโดนเลย
อ่าเอ้ยนี่คุ้มอยู่นี่เลย อยู่ไกลอยู่มัน บอกว่าโอ้อยู่ไกล
บอกมันของน้อยมันอมได้ เดี๋ยวสิ
เวลาตีเพื่อแหวงเป็นสิแหละ วีวีปุยปุยใส่ละเอก
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ออกเริ่มมี
อุ้ย
วี
เดี๋ยวพี่เจ้า
ตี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 ก้มก้มมือตีเลยอุ้ยกันโลกันโลเอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอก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 ตัวนี้เอก
เมื่อกี้กันไม่โดนกันไม่โดน
กันไม่โดนน้องหัน
กันไม่โดนกันไม่โดน
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วเปิดปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่นอยู่นี่
ว่ามันกันไม่ตื้อ มันจะต้องต้องหัวผู้ใดไปจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินงามๆพี่เขียวไม่ต้องเฝ้ามันบ่ไปใส่ดอกยุ่นเนี่ยนะ
มันตบมันตบ
ทีทีที่สองครับ ทีแรกมันบุ๋ยใส่ปุ๊บ ไปไปที่ล่ะ
ปะเนี่ยปะเนี่ย
โอ้ลมเว้ย
ก็วันกัน
ได้ไม่ได้
ไม่อยากอายก็แต่ว่า ท่านผู้ชมเยอะมากครับ
เขาต้องมีแหละครับเราเราหาไป
โอ้โหมันกดมันอมนะ
อม ตัวนี้ ตัวว่าไหนจะเป็นตัวผูกการตัวเนี้ย
ปลาไส้เดียวกันเลย สองตัวไส้เดียวกันเลย
ในวันสาม
ครับประมาณนั้น
เข้าปลาแล้ว
ออกสิ่งเราไปแล้ว
ตี ตีกับตีเลย แต่ต้องตีคุ้มให้มันอยู่พร้อม
มันตั้งลำสูงมัน
ต้องตีด้านข้างมาตีไปกลางลูกลูกมันไล่ ตีออกด้านข้างสองข้าง
มันอะไรมันเลยมันกัดดอกตัวซ้ำหน่อยๆหนึ่ง
โอกาสต่อเพราะว่า
ตูมซี
ตั้มมาเนี่ยโอ้โหย อุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะ
ตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลย
อุ้ยเป็นไงเลยมันนี่
บ่ซ้ำนะโสดโคตรแมงเนี่ย
อุ้ย
เป็นเตาเป็นเตาบัดเบียดแต่วะ
หมูกัดยังแม่น
ชี้มันเอาแท้เลยนั่นน่ะ โอ้ย โอ้ยชี้
อุ้ย
เห็นเห็นเลยว่าหันโอ้โห คือว่าโดนวะ คือว่าโดนวะ
โอ้ เอาซ้ำนะพี่
เนี่ย ชี้พี่พี่พี่ไฟมาหอดพี่แล้วพี่ อืม อืม นั่นสิบ่ฮอด อุ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่อยู่อยู่ซับอีกซับอีกครับ พอละพอละดึงตึงไว้ตึงไว้โอ้โห มาแล้วครับนายเอกครับโอ้โห
โอ้ยไม่ได้กดถ่ายคลิป
พี่ถ่ายอยู่พี่ถ่ายถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่ โอ้ยโดดชดตัวบักขำน้อย โอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ ไอ้ผมตัก เอาครับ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  เอาได้เสีย เสียเดู
อายุจะเกือบสาม
เสือบสามอ่ะ โชว์กันครับโชว์มาหน่อยครับเอา gripper นี่ นายเอกได้ครับมาแล้วครับโอ้ยวันสิบเห็นหน้าปลาละหารซะแล้ว พ่อแม่เอ้ย
โอ้ย ตายตายตาย
เบิดมือ
อ่ะ เด็ก มีครีมอยู่ใช่ไหม อ๋อ ให้ถ่ายภาพแล้วครับ อืม นายเอกบีกวัน ว้ายปลาละหาร สุดยอดครับ
สามโล อ่ะ ปล่อยปล่อย ปล่อยเลยปล่อยลงตรงนี้ ปล่อยก่อนนะครับปล่อยก่อนนะครับอ่า เดี๋ยวมาเจอกัน ตอนเป็นคอก หนาวทั้งที่เนาะหนาวทั้งที่เนาะ ไปครับ ปล่อยสวยไว้
ครับก็เสร็จสิ้นครับสำหรับทริป บึงละหานนะครับ เปิดฤดูกาล นะครับ ตอนนี้ปลา กำลังจะกัดรังนะครับฝนเพิ่งลงนะครับถามไต่ไต่บอกว่าคอกก็ไม่ค่อยมีนะครับปลาป่าก็ พอมีบ้างอะไรบ้างก็เลยลองมาดูก่อนนะครับ ลองมาดู ลาดเราให้ทีมงานนะครับ ที่ เมียยังไม่ได้พ้น เมียยังไม่พ้นกำหนดนะครับกักบริเวณอยู่นะครับก็ วันนี้ปลา กัด เฉพาะช่วงเย็นนะครับปลาป่าตัวไซส์ ตึงๆนะครับ ก็ นายเอกก็ขาดคามือไปก็มีนะครับคอกวันนี้ก็ไม่ค่อยเจอ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลานะครับปิดคลิปไป เท่านี้นะครับกับบรรยากาศล่องเรือสำราญบึงละหานครับ
Rage in the night, fist collide, no light, blood steel, go sick night on the show.